มาตรงนี้ว่าเพราะคำว่านรกสวรรค์เนี่ยมันเป็นบทบัญญัติศัพท์ที่ปลายทาง ซึ่งจริงๆมันมาจาก ตัวอารมณ์นั่นเอง นะ ดังนั้นเราได้เสพอารมณ์แบบนี้ตลอดเวลา สมมุติถ้าคนทำปฐมฌานได้ เขาได้เสพอารมณ์ที่เป็นพรหมกายิกา และขณะที่เขามี อกุศลแล้วทำให้ปฐมฌานตกลงเนี่ย นะไม่มีดับไปเนี่ย เขาก็กำลังเสพ ทบอารมณ์ที่เป็นนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ในคนคนหนึ่งเนี่ย ได้เสพอารมณ์ ทุกภพเลยอยู่ตลอดเวลา นะ เว้นภพที่ปราณีตที่ตัวเองทำไม่ได้เช่นอรูปสมาธิระดับอรูปเนี่ย แต่ข้างล่างเนี่ยได้เสพครบตลอด นะ บางคนทั้งวัน หรือเผลอๆทั้งคืน นะ เนี่ย พระองค์จึงใช้คำว่าทั้งสมัยไม่ใช่สมัยทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ย
และที่ทรงตรัสว่าไม่บริโภคร่วมด้วยล่ะครับ
อ่าฮะ
ก็หมายความว่า
ก็ไม่ให้จิตเราขุ่นมัวแบบนั้นนะ พระองค์จึงบอกว่าเวลากระทบแล้วเนี่ยเราต้องรักษาจิตเราก่อนไม่โกรธ
ครับ
เฉยๆไม่โกรธแล้วก็รักษาไว้ซึ่งความจริง
ตกลงไม่โกรธนะครับ จะถามให้เข้าให้ได้
ใช่ไหม ใช่ไหม นี่คือทำสองอย่างที่ผู้ถูกโจทย์พึงตั้งเอาไว้ ใช่ไหมวางจิตตัวเองก่อนแล้วรักษาไว้ซึ่งความจริง ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ถ้าเราทำผิดหน้าที่ปุ๊บเนี่ยเรากำลังเสพผืนนาที่เป็น ผืนนาที่เป็นอกุศลทันทีเลย ดังนั้นใครเสพคนนั้นได้ไง ใครเสพคนนั้นได้ แต่การรักษาไว้ซึ่งความจริงแล้วเราบอกความจริงเนี่ยว่า สิ่งนี้มีในเราสิ่งนี้ไม่มีในเราเนี่ย อันนี้ไม่ได้ผิด อันนี้ไม่ได้ผิด ใช่ไหม เพราะการบอกเนี่ยไม่ใช่ว่าการบอกเนี่ยมันเป็นการบอกด้วยอกุศลนะ เหมือนพระสารีบุตรบอกว่าบทพยัญชนะแบบนั้นข้าพระองค์ไม่เคยพูด ซึ่งท่านก็สามารถพูดได้พระศาสดาบอกว่าเธอพูดอย่างนี้หรือเปล่าพระสารีบุตรบอกว่า ข้าพระองค์ไม่เคยพูดแบบนี้ อย่างเงี้ย ถามกันสองรอบท่านก็ยืนยันอันนี้ท่านไม่เคยพูด ใช่ไหม
ถ้าเกิดดื้อล่ะครับหมายความว่าบริโภคร่วมแต่ขณะเดียวกันเราก็ชี้แจงว่าเราไม่ได้ มีใน สิ่งนี้ไม่มีในเรา คือขอร่วมหน่อยหนึ่ง
การบริโภคร่วมเนี่ย มันไม่ใช่มันต้องแยกนะ เอาใจไปบริโภคหรือว่าเอาการกระทำ เอารูปไปบริโภคต้องแยก นะ การเกี่ยวข้องกัน มันไม่ใช่ว่าใจมันเกี่ยวด้วย นะ กายไม่ออกจิตออกนะ แม้จะอยู่เกลื่อนกลนไปด้วยเดรัจฉีสาวกของเดรัจฉีคนคนนั้นเนี่ยหลีกออกทางจิตได้ ใช่ไหม ดังนั้นการที่คนคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปเกี่ยวผูกพันกับเดรัจฉีสาวกเดรัจฉีเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาจะต้องเป็นทั้งหมดเหมือนกัน ถ้าเขาไม่มีราคะนันทิตัณหา เขาก็เปรียบเหมือนเป็นผู้อยู่อย่างอยู่ผู้เดียวโดยแท้
มองอย่างนี้ได้ไหมครับว่าการบริโภคเลยคล้ายๆกับว่าทรงห้ามไม่ให้เห็นว่าเป็นอาสาทะคือวิ่งเข้าไปแล้วเป็นหอมหวาน
ไม่ให้เอาจิตไปบริโภค
ไปบริโภค
ใช่วิญญาณต้องไม่ไปปฏิทิตังตรงนั้น เหมือนกับลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพานอันเป็นธรรมเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า อันหนึ่งลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นแล้วจะทำยังไง เนี่ยมากระทบแล้ว นะ เกิดขึ้นแล้วแก่เธอเนี่ย กับตถาคตก็มีมากมายมหาศาล ผมก็บอกว่า จิตของเธอต้องไม่ถูกห่อหุ้มด้วยสิ่งเหล่านั้น ส่วนพระองค์เนี่ยพระองค์ก็บอกว่าพระองค์เคยตั้งจิตไว้อย่างไรพระองค์ก็กลับไปตั้งจิตไว้อย่างนั้น เวลามีลาภสักการะเสียงเยินยอ เข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามา รับสัมผัสกระทบ หน้าที่เราเมื่อภาษากระทบแล้วรู้ว่านี้คืออะไรเสร็จแล้วเราก็กลับมาตั้งจิตไว้ที่ ลมหายใจเหมือนเดิม วิหารธรรมเครื่องอยู่กายคตาสติไง ใช่ไหมเคยอยู่ในเครื่องอยู่ใดก็กลับมาอยู่ในเครื่องอยู่นั้น เท่ากับว่า จิตเราเนี่ยไม่เลื่อมใสไม่แล่นไปไม่น้อมไปในลาภ สักการะเสียงเยินยอนั้น แต่ถ้าโยมไม่เอาจิตมาตั้งไว้ในกายโยมก็จะเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญต่อลาภสักการะและเสียงเยินยอ เช่นถูกลอตเตอรี่มาปุ๊บโยมก็ปรุงละ จะสร้างบ้านจะซื้อนั่นซื้อนี่อะไรต่ออะไรใช่ไหมเราก็ปรุงอันนี้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญไปละ แต่ได้มาปุ๊บเราก็ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ นะ ตั้งจิตไว้ก่อน อย่างนี้นะ
งั้นกองเชียร์ก็ต้อง ไม่บริโภคร่วมด้วยนะครับ
ไม่บริโภคร่วมทางจิตไง ไม่บริโภคร่วมทางจิต นะ
อ่านแล้วก็ปลงแล้วก็วางลงอย่างนี้นะครับ คือให้ดีก็คือไม่ต้องไปอ่าน
เพราะถ้าใครมันอยู่ที่ว่า เรื่องการเสพคบมันมีแบ่งอีกว่า ทัศนานุตตริยะ สวนานุตตริยะ เพราะว่าผัสสะเป็นเหตุเกิดกรรม เช้าตื่นขึ้นมาลืมตาขึ้นเนี่ยเราจะเอาตาไปเห็นอะไร กรรมเกิดแล้ว ทัศนานุตตริยะพงจึงบอกว่าอ่ะ ช้างแก้วม้าแก้วมณีแก้ว ไม่เอา นะ เป็นของปุถุชนเป็นของชาวบ้านชาวบ้านเขาทำกัน นะ ชาวบ้านเขาทำกัน ไม่ต้อง ใช่ไหม เราตื่นมาหูเริ่มทำงานแล้ว เราเอาหูไปฟังอะไรวันหนึ่งก่อนที่จะนอนใหม่
อืม อืม
กรรมเกิดแล้ว
อืม
กรรมทางตากรรมทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจผัสสะเป็นเหตุให้เกิดกรรม
อืม
นิทานะสัมภาวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะ อย่างเงี้ย ดังนั้น คนทำทานแล้วถ้าคิดว่าทำทานแล้วหวงอย่าทำ
อืม
อย่าทำอย่าบริจาค
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าโยมคิดว่าโยมบริจาคแล้วโยมหวงโยมเสียดาย
อืม
โยมอย่าทำโยมมานั่งฟังเฉยๆแล้วก็กลับบ้านไป
อืม
ใช่ไหม
แต่ถ้าอยากทำ
ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไรว่างๆถ้าอยากทำเพื่อฝึกต้องฝึกอย่างถูกต้องคือละความตระหนี่อันเป็นมลทิน
ถ้าอยากทำ ถ้าอยากทำเพื่อฝึกนะครับอาจารย์ อืม
ให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยากให้แล้วสละขาด ไม่งั้นเขาไม่เรียกการให้
อืม
มันจะเป็นการให้ที่มีมลทิน คือหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ พอผูกพันในผลปุ๊บเนี่ย ก็มีปัญหาขึ้นมา ใช่ไหม ดังนั้นปัญหามันเกิดจากความตระหนี่
อืม
ถ้า อย่างพระศาสดาบอกกับอานนท์อานนท์ถ้าความตระหนี่ไม่มีโดยประการทั้งปวง ความหวงแหนจะเกิดขึ้นมาได้ไหม
แน่นอน
ไม่ได้
ไม่
มันเกิดไม่ได้
ไม่ใช่ฐานะ
ใช่ไหม
อืม
มันไม่ใช่ฐานะนั่นคือใจมีความตระหนี่ มีการหวงกั้น ใช่ไหม ถึงบอกมันตั้งแต่เริ่มแรกเลยไง <coughs> เริ่มให้ปุ๊บเนี่ยการให้เนี่ย พระองค์จึงบอกว่าการให้ในแบบที่ละความตระหนี่ไง ที่จะปรินิพพานได้
อืม
ดังนั้นคนที่ให้แล้วยังไม่วางจิตถูกต้องเนี่ย จึงไม่มีทางปรินิพพานเลย
อืม
จริงไหม
จริงครับ
มันจะเกิดอาการผูกพันเยื่อใยอาลัย แล้วปัญหาต่างๆมันก็จะตามขึ้นมา
อืม
การด่าว่าการสาปแช่งการใช้อาวุธมีคมไม่มีคมบาปอกุศลเป็นอเนกจึงเกิดขึ้น
อืม
เพราะการตนีหวงกั้น อิสสาและมัจฉริยะ เห็นไหม นั้นถ้าธรรมะเหล่านี้ไม่มีในบุคคลนั้นเนี่ย การทะเลาะไม่มีขึ้น
อืม
การด่าว่าการสาปแช่งการใช้อาวุธมีคมไม่มีคมบาปอกุศลเป็นอเนกจะไม่เกิดขึ้น นี้จึงเป็นจุดที่พระผู้มีพระภาคทรงชี้ไปว่าทำไมเวลาเราให้แล้วเนี่ยต้องละความตนี
อืม
เพราะถ้าโยมไม่ละความตนี
ไม่ต้องให้
ปัญหาจะเกิดขึ้นกับโยม
อืม อืม
ปัญหาจะเกิดขึ้นกับตัวเองและสังคม ทันทีเลย ใช่ไหม
และเดือดร้อนผู้รับด้วยไหมครับ
แน่นอน นะ นั่นคือสังคมไงสังคมไง
จะถามให้เข้า ถามให้เข้าให้ได้
ทั้งผู้ให้และผู้รับอ่ะ มันจะเกิดปัญหาหมดใช่ไหม
อืม